สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับผมก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับแล้วก็ FC ขาประจำต่างๆครับดีใจมากนะครับที่แบบคอยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นะครับผมคือมันจะขึ้นเตือนในมือถืออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครคอมเมนต์เข้ามานะครับอันนี้ก็จะพยายามกดหรือว่าพิมพ์ตอบเข้าไปแบบในทันทีนะครับที่กดเข้ามานะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับก็เผื่อมีแบบขาประจำเลยขาประจำอะไรพยายามเต็มที่นะครับที่ว่าจะได้ให้แบบให้ถูกให้ได้ให้ทุกท่านถูกให้ได้พยายามกรองไว้ให้แล้วนะครับผม หนึ่งโพยที่แม่นมากๆนะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือของแอดนานะครับ แอดนางวดก่อนก็เข้านะครับเข้าใน ชุด3ตัวกันแต่ว่าด้วยความที่เลขค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแอดนาเนี่ย คือจะออกมาเป็น2ตัวบนแบบนี้ก่อนแล้วก็เอามาเข้าสูตรในตารางนะครับ แล้วก็เข้ามาต่อเนื่องน่าจะประมาณ4งวดเข้า3งวด งวดเดียวที่ไม่เข้าคืองวดอะไรงวดที่ให้เลข4นะครับที่ตัดคือตัด น่าจะตัดให้มาก่อน2ตัวเนี้ยแล้วก็ตัดเหลือตัวเดียวนะครับแต่ว่า งวดนี้ยังไม่เห็นชุดตัดนะว่าจะให้6หรือ7นะครับมันก็เลยเอามาลง2อันก่อนแล้วก็ให้มาเลือกกันก่อนนะฮะแต่ถ้าใจมีชอบ7นะครับชอบ7ในงวดนี้นะครับแต่ว่าในสูตรของมันมีทั้ง7และ6เนาะ ก็คือ1 7 6อะไรแล้วก็เลขวนไปวนมาละ3ตัวนะกับ2 6 7เนาะแล้วก็วนไปวนมา3ตัวนะเพราะว่า1กับ2มันเอาออกไม่ได้นะ ก็คือเน้นไปที่2นะแต่ว่า6กับ7มา ก็ของอันนี้เอามาลงให้2ตัวเลยนะของแอดนานะครับแอดนานะครับเพราะว่า หลุดงวดเดียวงวดที่ให้4งวดที่ตัดแล้วเหลือ4ตัวสุดท้ายอ่ะ ก็คืองวดเดียวเลยนะครับที่หลุดนะครับของแอดนานะครับ แอดนา6กับ7นะครับก็คือมีอะไรบ้างก็เลขก็ถือตามนี้เลยนะครับใครมาก็ไปแล้วก็ไปเลือกดูอีกหนึ่งได้เลยนะครับแต่ถ้าแอดมินนะมินก็ชอบตัวนี้เนาะ6ตามสูตรศาสตร์มืดนั่นแหละนะครับกับศาสตร์มืดที่คำนวณนั่นแหละมี6 1 7ตัวนี้นะครับแล้วก็6 2 7นะแอดมินก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับถ้ามินชนนะมินก็จะชน2ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเฉพาะสูตรของมินนะสำหรับใครเลือกได้เลยนะคุณออกตัวอื่นนะครับออกตัวอื่นที่เป็น6ตัวอื่นนะมันออกได้หมดนะออกได้หมดเลขออกได้หมดเราชอบนะใครแบบ พอโป๊ะปะโป๊ะปะถูกเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยนะ คืองวดก่อนมันก็เข้า เนาะเข้าแบบ3ตัวนะแต่ว่าเลขมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าซื้อหมดเนี่ยก็ ถ้าซื้อหมดแล้วมันออกมันก็กำไรอยู่แหละแต่ว่ามันก็กำไรน้อยเพราะมันเป็นเต็งโต๊ดเนาะถ้ามันไม่ออกตรงนะแต่ถ้าออกตรงก็กำไรเยอะอยู่นะซื้อ100ตัวก็ซื้อ100ตัวเงี้ย200ตัว300ตัวมันถือว่ามัน1ต่อ900นะซื้อ500ตัวเนี่ยก็ยังเข้าถ้าถูกตรงๆเนาะ มันก็ยังได้ <laughs> โอเคนะครับต่อไปโซน7โซน7ก็ประมาณอย่างนี้ที่มันชอบมันก็เป็นเลขเดิมนะตัวนี้นะครับก็2ตัวนี้แหละ 716 726ประมาณนี้แหละนะครับผมที่ไม่ชอบนะแต่ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับสามารถเลือกกันได้เลยนะของแอดนานะครับผม เลขมันก็ชนกับหลายเจ้าแหละเพราะเลขมันค่อนข้างหลายตัวนะมันก็ขาหลายตัวนะแต่ว่าแม่นจริงแม่นจริงนะครับบอกสมมติว่าเรามันใช้สำหรับนะครับ ว่าเราชอบเลข7แล้วก็มาเลือกดูนะครับว่าอันไหนบ้างแล้วก็ ต้องมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ว่าแอดมินชอบ2ก็มาหา72 72แล้ว72อันไหนมี72คู่กับอันไหนบ้างเนี่ยโซน72ก็เป็นในนี้ก็จะเป็นแถวนี้นะครับผมโซน72ถ้าชอบโซน71เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบ ตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาคู่กันนะครับว่าใครชอบ6เนาะแล้วก็อีกตัวไหนล่ะอีกตัวหนึ่งมาชอบคู่กับ6แล้วก็ได้วิ่งตัวนั้นมามาเลือกกันดูนะนี่ก็คือ แนวทางในการเลือกนะครับเลือกซื้อของแอดนานะครับแอดนานะครับในชุด3ตัวนะครับเลข3ตัวตรงเพิ่งเข้าแม่นมากๆจริง ถ้า4งวดได้เข้า3งวดแล้วนะครับผมหลุดงวดเดียวงวดที่4นั่นแหละนะครับผม ใน ปกติเข้าเป็นตัวตัดจับให้นะแต่ว่าตัวจับนะมันยังไม่เห็นนะว่าจะให้6หรือ7นะครับผมลองดูกันอันนี้คือแบบเลือกกันไว้ก่อนละกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับมินก็พยายามเลือกโพสแม่นๆมาให้นะครับกับ FC ทุกท่านนะครับ ประจำนะครับทุกคลิปนะครับที่มีแต่โพสเน้นๆทั้งนั้นแหละในช่องนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ